ขออีกรอบนึงค่ะ คอนเซปต์ที่ร้านเราคืออะไร
ช่วงดี เอ้ย ขอโทษ
<laughs> ช่วง สวัสดีค่ะ มาพบกับมะลิอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มะลิจะมารีวิวรถนะคะ แต่เป็นรถที่กำลังทำอยู่นะคะ ก็คือเป็นการทำสปารถนะคะ เดี๋ยวมารับชมได้เลยนะคะ ไปเลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวมะลิจะพาไปดูนะคะ การทำสปารถนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Honda Jazz นะคะ ปี 2009 นะคะ การถอดสปาของมะลิทางร้านมะลินะคะ ก็จะถอดแบบนี้เลยนะคะ ถอดทำแบบนี้เลย นี่เลย ถอดพรมเพดานนะคะ ถอดพรมด้านล่างนะคะ แกะออกมาซักให้พร้อมนะคะ อบแห้งพร้อมเลยนะคะ ข้อดีของการแกะแบบนี้ คืออะไร คือเราจะได้เห็นโครงสร้างของรถนะคะ ว่าเป็นลักษณะแบบไหน มีชนหนักไหม มีจมน้ำหรือเปล่า มีผุ มีตรงไหนอะไรที่มันไม่ดีตรงไหน เราเห็นหมดเลย ทำไม มะลิถึงการันตีว่ารถที่ร้านไม่มีผุ ไม่มีจมน้ำ ไม่มีชนหนัก คือมะลิพูดความจริงได้เพราะอะไร เพราะว่ามะลิทางร้านเขาแกะล้างอย่างนี้เลยนะคะ ทางร้านมะลิแกะล้างแบบนี้เลย ทำล้างแบบนี้เลย สปาแบบนี้เลย เห็นทุกจุดนะคะ เห็นทุกจุดเลยนะ เห็นไหมคะ เห็นพรมด้านในเลยไหมคะ คือตอนแรกตรงนี้มันจะเป็นฝุ่นนะ เป็นฝุ่นนะคะ ถึงรถเราจะสะอาดแค่ไหน ถ้าเราไม่แกะล้างแบบเนี้ย คือเราจะไม่เห็นด้านล่างเลยนะว่ามันเป็นยังไงนะคะ อันนี้เราแกะแบบนี้เลยนะคะ เราก็เห็นเลยนะ ดูดฝุ่นให้พร้อมนะคะ ซักแห้ง ข้างล่างนี่เราต้องเป็นการซักแห้งนะคะ เราไม่ใช่เอาน้ำฉีดนะ เรามีวิธีการทำของเรานะคะ เรามีวิธีการทำของเรานะ ดูได้เลยนะคะ รถเป็นไงคะ สีเดิมโรงงานเลยนะคะ เม็ดอาร์ตเห็นไหมคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมาจับกล้องก่อน เม็ดอาร์ตนี่คือเดิมโรงงานเลยนะคะ ถอดล้างให้แบบนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ อันนี้ ยังไม่เสร็จนะ <laughs> เดี๋ยวรอประกอบนะคะ นี่เครื่องเดิมๆเลยค่ะ เครื่องเดิมๆเลย เดี๋ยวรอชมได้เลยนะคะ สำหรับ Honda Jazz ปี 2009 คันนี้นะคะ ราคาไม่แรงเลยนะคะ ลงปุ๊บนี่ถึงต้องแย่งกันเลยถึงกับต้องแย่งกันเลยนะคะคันนี้ เดิมๆแบบนี้นะคะ ดูได้เลยนะคะ ทางร้านไม่ได้ขายแค่รถอย่างเดียว เราขายความจริงใจด้วยนะคะ ทุกคนที่ร้านนะคะ เราขายความจริงใจนะ คะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคนทำนะ นี่เลย น้องชาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไหนดูหน้าซิไหนดูหน้าคนทำซิชื่ออะไรครับ
ชื่อออสครับชื่อออสจ่าออสที่เขาเรียกจ่าออส
จ่าออสจ่าออสมีช่องไหมคะ
ใช่ มีครับมี
ช่องชื่อช่องอะไรคะฝากช่องได้นะ
ถ้าตอนนี้ก็ชื่อจ่าออสรถดี9987ครับ
โอเคครับ คือนี่คือคนทำแบบ ดูสิดู
ไม่ลูกค้าเขาจะได้รู้ว่า
อุ๊ย ไม่ใช่พี่จะติดเลทไหม
รถ
<laughs> ไม่ใช่
มันร้อนครับมันร้อนมันร้อน
อ๋อมันร้อนใช่ไหม
มันร้อนให้ดูให้ดู
ดูใช่ไหมโอ้โหเอี่ยมมากเลยอะ
ไม่เอางี้ดีกว่าใครได้เป็นเจ้าของก็ถือว่าคุ้ม
โอ้โห คุ้มใช่ไหมคุ้มมากเลย
ใช่เขาน่าจะรู้อยู่แล้วว่าราคาการล้างอะไรเงี้ยมัน
เยี่ยมเลย
แพงอยู่แล้วแต่ว่าเนี้ย มันคือเหมือนเราทำด้วยใจพี่เราก็เขาได้เห็นด้วยเนี่ยว่าคงจะเก็บตัวถังเนี่ยมันใหม่ไหมมันอะไรไหมประมาณนี้
อือหือ อือหือ อ่า ครับแล้วฝากเดี๋ยวก่อนนะรับทำไหม ที่อื่นมา
อนาคตไม่แน่ครับ
รับไหม
ก็อนาคตก็รับแต่ว่าตอนนี้ขอทำให้ลูกค้าก่อนเพราะว่าถ้าทำนี่ไม่มีงานแน่ไอ้ไม่มีคิวเดี๋ยวคิวไม่พอใช่แต่รถทุกคันก็คือในคอนเซ็ปต์ผมก็คือจะทำแจ๊สกับซีวิกอยู่แล้วใช่อันนี้ก็เป็นคันแรกครับ
<laughs> อ๋อ ค่ะ ค่ะคันแรกที่เก็บล้างให้นะคะแล้วนี่อะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็น
ไม่ได้นะ <laughs> วิตามินอะไรคะ
วิตามินหรือเปล่าพี่ วิตามินครับวิตามินวิตามินครับวิตามิน โอเคครับก็เนี่ยฝากด้วยครับฮอนด้าแจ๊สเนาะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเซลล์ก็เซลล์เดียวกันนะครับก็คือเนี่ยสนับสนุนกันไปนะครับ
ค่ะ เราเป็นพี่น้องกันพี่น้องกัน
ลอง
เข้ากล้อง
ถ่ายไหม
เข้ากล้อง
ก็เนี่ยก็ให้เห็นครับนี่อย่างเงี้ยอย่างข้างนอกเนี่ยยังไม่ได้ทำเราก็ให้ดูเลยว่ามีคราบน้ำมันหรือว่าอะไรอันนี้คือยังไม่ได้ทำใช่คือเราจะไล่ภายในก่อน
เอาไป อ่า ใช่ไหม อันนี้ยังไม่เสร็จเนาะไม่เสร็จ ค่ะ
ภายในก่อนแล้วก็ค่อยไล่ออกมาข้างนอกครับ
ค่ะ
หลักการการทำความสะอาดประมาณนี้
ค่ะ
ใครได้ไปก็ถือว่าคุ้มมากผมบอกเลย
ค่ะ
มาดูหน้าเครื่องก่อนก็ได้ครับในหน้าเครื่องก็ หน้าเครื่องนี่ก็จะเป็นของงานของช่างเบียร์เบียร์เขาก็จะทำของเขาส่วนผมก็จะทำ interior ภายในไปอันนี้ก็จะเป็น
โอ้
room engine ก็คือเป็นห้องเครื่องครับห้องเครื่องจริงมันไม่ใช่สภาพนี้หรอกก็คือมันหนักมาก
อืม
เนาะ อันนี้ก็คือเราก็ทำแบบให้เต็มที่เลย
ค่ะเก็บล้างให้เต็มที่เลย
ก็ ใช่ตามคอนเซ็ปต์ของร้านก็คือ
ของร้านเรา
ช่วงล่างดีเกียร์ดีเครื่องดีครับใช่
ใช่ค่ะคอนเซ็ปต์ของร้านเราเนาะ
ใช่ครับ
ขออีกรอบนึงค่ะคอนเซ็ปต์ที่ร้านเราคืออะไร
ช่วงดีเอ้ย ขอโทษ
<laughs> ช่วงอะไรเนาะ
ช่วงล่างดีเกียร์ดีเครื่องดี
โอเคค่ะ
ช่วงดี
โอเคค่ะ
เอาประมาณนี้ครับฝากด้วย
สำหรับวันนี้ขอ ปิดไลฟ์แล้วนะ
ให้ดู ครับ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ